สภาพพื้นที่พอสมควรนะครับอย่างคำชะอีก็เคยมาตรวจอยู่ครั้งหนึ่งนะครับ แต่มันผ่านมาหลายหลายปีแล้วก็ยังนึกภาพไม่ออกนะครับ การเป็นนายอำเภอจะประสบความสำเร็จ จะทำงานได้ดีเนี่ยไม่ใช่อยู่ที่ตัวผมนะครับ มันอยู่ที่ทีมงานไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าส่วนราชการ ทีมงานที่ทำการปกครองอำเภอ ทีมงานกำนันผู้ใหญ่บ้านที่ต้องช่วยกันทำงานร่วมกันนะครับในอำเภอไม่มีใครเก่งหรอกครับ อยู่ที่ทีมงานช่วยกันที่จะทำงานให้ประสบความสำเร็จนะครับ ช่วงที่ผมอยู่ซับใหญ่มาเก้าเดือนนี่นะครับ ผมก็คิดว่าตัวผมไม่เก่งเลยนะครับ เป็นนายอำเภอครั้งแรกเนี่ยก็ได้ทีมงานทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านทั้งที่ทำการปกครองอำเภอส่วนราชการต่างๆ ที่คอยประคับประหงมช่วยแนะนำสั่งสอนให้ทำงานจนประสบความสำเร็จนะครับ เมื่อมาเป็นเติบโตมาเป็นนายอำเภอคำชะอีนะครับ ผมก็อยากจะฝากเนื้อฝากตัวกับ ท่านส่วนราชการทั้งหมดที่อยู่ในคำชะอีนะครับ ท่านองค์การบริหารส่วนตำบลทุกแห่งนะครับ ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านทุกท่านนะครับ ได้ช่วยแนะนำสั่งสอน ติผมได้ตลอดนะครับ ว่าสิ่งไหนที่ไม่ควรทำบอกนะครับ ผมยินดีที่จะรับฟังความเห็นของพวกเราทุกคน เพื่อที่มาปรับเพื่อที่ทำงานให้อำเภอคำชะอีเราเนี่ยไม่เสียชื่อ ในระดับจังหวัดมุกดาหาร ไม่จะไม่ให้ผู้บังคับบัญชาติติเราได้ว่าอำเภอคำชะอีเรามีปัญหานะครับ ก็ฝาก พวกเราทุกคนได้ช่วยนะครับ อยู่กันแบบพี่แบบน้องนะครับ ผมจะชอบที่ซับใหญ่ที่ผมพูดนะครับ อยู่กันแบบเพื่อนพ้องน้องพี่นะครับ ช่วยกันดูแลนะครับ ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ ขอบคุณครับ